นี่เราข้าวมาแล้วครับ คนละเซตเลย นี่รถไฟมาแล้ว
Bm and porsche
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่วันนี้วันที่ 31 ธันวาคม 2023 นะครับ คือวันสิ้นปีแล้วนะ แล้วตอนนี้เรามาอยู่กันที่ ว้าว นี่เรามาอยู่กันที่โตเกียวดิสนีย์รีสอร์ทหรือดิสนีย์แลนด์แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฉลองสิ้นปีกันด้วยที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์นะ โอเค พวกเราพร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วนะ แต่ป๊าป๊าจะบอกก่อนวันนี้ที่เรานั่งรถไฟมา เราพอดีต้องนั่ง2ต่อ แล้วเราต้องมานั่งลงที่สถานีโตเกียวซึ่งคนเยอะมาก แต่ว่าเขาเดินทางกลับบ้านกันนะครับ พอเขาไปนั่งชินคันเซ็น แต่ว่าพอเรานั่งรถไฟมาที่ดิสนีย์แลนด์นะคนน้อยมาก แต่พอมาถึงสถานีปุ๊บ คนเยอะมาก <laughs> คนก็มาเที่ยวกันเยอะนะ โอเคไปเราใช้เวลาเยอะมากแล้ว เดี๋ยวเราไปเข้าไปด้านในสวนสนุกกันเลยครับผม มานี่เราเข้ามาในตัวสวนสนุกโตเกียวดิสนีย์แลนด์แล้วครับ นี่เขายังติด 40 ปีอยู่เลยนะ จากที่เรามาก่อนหน้านี้ช่วงสงกรานต์นะครับ
ใช่
ไปโอเคเข้าไปด้านในกันเลยครับ แต่วันนี้ต้องทำใจเรื่องเครื่องเล่นนะ รอนานหมดนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันสิ้นปีนะครับ ใครๆก็มาเที่ยวกัน ไปเข้าไปกันเลยครับ เนี่ยคนเยอะนะ อันนี้แค่ด้านหน้านะ คือเรามาตอนนี้จะ 11 โมงแล้วนะ <laughs> มาสายมากคนมากันแต่เช้าแล้วแหละครับ ด้านในน่าจะยิ่งเยอะ ไปเข้ากันแล้วครับ นี่เขากำลังเล่นดนตรีพอดีเลย วันนี้ฟ้าหมองๆหน่อยนะครับ มีฝนตกปล่อยๆแต่ตอนนี้หยุดแล้ว นู่นด้านหน้าข้างนอกเป็นม้าหมุน เดี๋ยวให้เบลลี่มานั่งม้าหมุนอีกเอาไหมเอาไหมเบลลี่ ฮะ เฮียเช่ก็นั่งด้วยได้สิ เนี่ยม้าหมุนกำลังหมุนติ้วๆเลย นี่ม้าหมุน อุ้ยดูคิวม้าหมุนมาถึงนี่แล้ว <laughs> วนจากนู่นนะเนี่ยวนจากนู่นออกมานี่ครับ ไป เบลลี่นั่งถ้วยกาแฟเปล่า
เบลลี่อยากนั่ง
<laughs> หมุนหมุนติ้วติ้วอีกแล้วเนี่ย
ไม่อยาก ไป เดี๋ยวนั่งกับเฮียเช่ด้วย
ไปเดี๋ยวเราไปเล่นรถก่อนเล่นรถโรเจอร์ก่อนไป ใช่ให้น้องๆไปเล่นเนี่ย Roger Rabbit Cartoon Spin เนี่ยรถกบรถกบรถดึงดึง นี่เขามีให้กด ระเบิดเหรอ พี่ BM กดดู อุ้ย <laughs> มีอีกเปล่า อุ้ย <laughs> พี่ BM ดัมระเบิด ปอเช่รอแล้วลูก โอเค ไปปอเช่ขึ้นเลย จะไปแล้วปอเช่ตื่นเต้นไหม <laughs> ตื่นเต้นเปล่า โอ้ หมุนหมุนหมุน หมุนแล้ว โอ้ โอ้ ปอเช่หมุนหมุน หมุนเลยปอเช่ โอ้ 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 จบแล้วถึงแล้ว ไงสนุกไหม
สนุกค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปเล่นอะไรต่อดีเราเดินไปเรื่อยไปดูก่อนว่าอะไรไม่เยอะ
อะไรคิวน้อย
<laughs> ไหนคิวน้อยไป ไปเดี๋ยวให้เบลลี่ไปนั่งเนี่ยถ้วยชาอลิส Tea Party 5 นาทีเองครับ ไปเนี่ยกินนมเพิ่งเสร็จเดี๋ยวได้อ้วกพอดี <laughs> ไปนั่งหมุนหมุน นี่หมวกนี้น่ารักไหม40 ปี ปาเช่ 40 ปี เดี๋ยวดูราคาหน่อย ราคาเท่าไหร่ครับ 3,600 เยน
เห็นไหมเห็นราคายัง
นี่ออกมาเอาหน้าหัวกระต่ายมาใส่
น่ารักไหม
กี่บาทอันเนี้ย
ไม่รู้
ได้ซื้อไหมเนี่ยเอามาใส่หามาลองเท่าไหร่
ก็สวันเนี่ย
2,900 เยน
อ้าว
เก็บครับ ไปเข้าแล้ว เอาสีอะไรสีอะไร สีแชมพูแชมพู สีโอรสไหมโอรสนี่โอรส สีครีมเลย ไปแล้วเตรียมหมุนนะหมุนอันนี้นะอย่าหมุนแรงนะเดี๋ยวมึน
แค่นี้พอแล้ว
โอ้ <laughs>
อยากจะหลับตาอยากจะหลับตา
โอ้ โอเคหยุดแล้ว <laughs> ดีแล้วมึนหัวแล้วเนี่ย ไปนี่เดี๋ยวเราไปเล่น Snow White Adventure กันต่อเลยครับ25 นาทีเวลารอนี่ ไปเราจะเข้าแล้ว โอ้มืดตึบเลย โอเค <laughs> โอ้เป็นโครงกระดูก อุ้ย ค้างคาว โอ้ โอ้ยคนแคะคนแคะ อุ้ยเขาให้รออะไร ปอเช่กลัวไหมเนี่ยปอเช่ หินจะตกลงมา ฮือ โอ้จบแล้วอันนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะเหมือนนั่งไปเรื่อยๆครับนี่ตอนจะใกล้บ่ายโมงแล้วเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันก่อน ไปเดี๋ยวเราไปดูนี้ก่อนละกันครับไม่มีคิวแล้วนี่ โอ้เข้ามาละห้องสวยเลย นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู 4D ใช่ไหม แต่เราข้างในจะถ่ายคลิปไม่ได้นะครับ นี่เขาจะมีให้แว่นเราไปดูข้างด้านในนะ นี่บรรยากาศห้องโถง เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูประตูด้านนี้นะครับ แต่เราถ่ายคลิปไม่ได้นะครับ ไปเดี๋ยวเรามากินข้าวที่โซนนี้นะ แกนมาซาลาคิทเช่นไปเข้าไปครับ ไปดูมีเมนูอะไรบ้าง อ๋อมีเมนูเด็กๆด้วย นี่มี ถ้วยมิกกี้เมาส์ด้วย
เอานี้
อ๋อนี่เด็กๆกินได้นี่
เอานี้
ราคาเท่าไหร่บ้างนู่น 1,700 1,400
Oh, that one looks good, Ty. That one looks good.
นี่โอเคป่ะเดี๋ยวไปสั่งกัน นี่เราเอาข้าวมาแล้วครับ คนละเซตเลย เราได้นี่นะ นั่งข้างๆที่เขาเล่นนี่นะ Splash Mountain
กินได้
นี่มาพอดีเลย
ไม่ใช่อันนี้กินได้นะ กินได้
ไปกินข้าวเลยครับผม น่ากินมากเลย
แกะน้ำส้มก่อนน้ำ
นี่อันนี้มีเรือกังหัน เรือขับเคลื่อนโดยใช้เนี่ยกังหันน้ำ <laughs> มีพายเรือด้วยนะ ตอนนั้นป๊าป๊ามาพายกับพี่เบียมเมื่อยมากเลยครับ พายวนรอบเกาะ รถไฟมาแล้ว นี่เรากินข้าวเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันต่อ ไปครับ bye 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 ก่อนเร็ว <laughs> ไปเดี๋ยวไปขึ้นเรือแล้ว ขึ้นเรือใหญ่ ขึ้นไปข้างบนเลยลูก ว้าว เรือเราออกเดินทางแล้ว เขาพ่นควันด้วยนะ โอ้ bye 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 เรา ไปนั่งเรือชมวิวก่อน นี่อันนี้แพข้ามฟากนะ แพข้ามฟาก นี่รถไฟมาแล้วอู้ ด้วยมีสัตว์ นี่
อันนี้ของปลอมนะ
แต่ของ ปลอมนะครับ
What is that?
กวางบ้าหรือวัว นี่เรากำลังเข้าสู่ป่าอเมซอน อะไรก็ป่าอเมซอน <laughs> พอเห็นป่าปุ๊บเป็นป่าอเมซอนไปหมด เผ่าอินเดียแดงแล้ว
เจอคนละ
โอ้ เผ่าอินเดียแดงครับ โอ้ นี่เป็นหมู่บ้านอินเดียแดงเลยครับ นี่เขาหาปลาอยู่ เขาหาปลา
มีปลาด้วยนะข้างล่าง
เป็ดด้วยใช่ไหมเป็ดจริงนะนั้นเป็ดจริง โอ้น้ำตก นี่ข้างบนมีอินทรี นี่ที่พายเรือของเผ่าอินเดียแดง ต้องรอประมาณ20 นาทีนะบ๊ายบายไปเราใกล้ถึงแล้วกลับมาที่เดิมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อครับพี่เบม
จะไป Star Wars ครับ
Star Wars ใช่ไหม โอเคไปเดี๋ยวเราจะไป Star Wars นี่ท้องฟ้าตอนนี้สวยมากเลยเป็นแบบลอนๆนะ เป็นคลื่นๆ ไปครับ ตอนนี้เรามาถึงโซน Star Wars แล้วครับคนเยอะมากโซน Space ไอ้นี่เป็น Space Mountain นะ85 นาทีแต่เดี๋ยวให้พี่เบมไปเล่น Star Tours ก่อนดีกว่ามั้ง ตะกี้ป๊าไปเข้าห้องน้ำด้านนู้นน่ะ Beauty and the Beast อะ รอคิว3 ชั่วโมง <laughs> รอไม่ไหวอะครับพวกเราเป็นเด็กๆเด็กๆรอไม่ไหวนะให้ผู้ใหญ่เขารอไป3 ชั่วโมงโอ้โหยาวนานมากเลยนะ แต่เป็นไฮไลท์ที่สุดของที่นี่แล้วแหละแต่เรารอกันไม่ไหว นี่มาม่าซื้อป๊อปคอร์นมาเหรอ
ใช่ใช่
นี่ของป๊อปคอร์นตรงไหนอ่ะ อ๋อ Big Pop ด้านโน้นนะตรงใต้อาคารตรงนั้นใช่ไหม นี่กี่บาทครับ
3,400
3,400
เย็นนะ
นี่เป็นรสอะไร
ชีส
อ๋อรสชีสมันมีลูกเล่นอะไรไหมกล่องเนี้ย
โอ้ย มันน้ำจะหนอนพี่แอมพี่แอมน้ำจะหนอนหน่อย
ระวังหล่นนะ
อืม
ทำอะไรได้บ้าง
มีอันนี้เปิดได้
ขอเปิดได้ใช่ไหม
เปิดตรงนี้ได้ แล้วก็มีประตูฝั่งนี้
โอ้เอาออกมาเล่นได้ไหมอ่ะ
เอามาไม่ได้
ออกมาเล่นไม่ได้
อ๋อ monster นี่อันนั้นน่ะ
ใช่
อันนี้ด้วย
ฝั่งนี้เป็นประตู หนี
อ๋อประตูห้องผู้หญิง
แล้วก็มีอันนี้
เดี๋ยวก่อนดินี่ข้างหลังก่อนข้างหลังนี่
มีอะไรอีก
นี่มีตรงนี้ด้วย
อะไรอ่ะ
เป็นท่อแต่ว่าเป็นเห็นป๊อปคอร์นข้างในอยู่
นี่คืออะไร อ๋อดูระดับใช่ไหม
ใช่
ใช่
แล้วมีอะไรอีก
มีประตู
ประตูเล็กๆเปิดได้ไหมเนี่ย
ได้
เปิดได้ทุกอันเลยเหรอ
ไม่ได้ทุกอัน
ทำไมอ่ะ
บางอันจะเปิดได้บางอันเปิดไม่ได้
หรอ
อ๋อเปิดได้แค่บางอันเอง
อ๋อ
อันเดียวนั่นแหละ
ไม่ใช่นี่
อ๋อเปิดนี่ได้อีก
หรือว่าที่กลมๆเราก็เปิดได้หรือเปล่า
แล้วมีไฟไหมอ่ะ
ไม่มีอันก็ตัว
ไม่มีไฟเหรอ โหน่าจะมีไฟเนาะถ้ามีไฟนี้สวยเลยนะ
ใช่
เวลาเปิดประตูออกมามีไฟสะท้อน ไปโอเคไปเราไปเล่นเครื่องเล่นต่อแล้วครับ นี่เบลลี่หลับไปแล้วนะ
บาปแล้ว
หลับไปแล้วให้เขาหลับไปเลย <laughs> อ้าว ฮัลโหล เฮ้ยสนุกอยู่นะ ไม่เล่นเลยเหรอ?